สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2557 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะเพลิงไหม้ร้านขายของที่ระลึกในสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคาดว่าไฟฟ้าจะลัดวงจรนะคะรวมไปถึงสำนักงานคณะกรรมการภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาติบุกตรวจสอบโครงสร้างการสร้างสนามฟุตซอลในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะและองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานีเตรียมวางระบบขนส่งมวลชนทางราง ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าพตช.ตรวจสอบโครงการสร้างสนามฟุตบอลขออภัยค่ะฟุตซอลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี สอบพบการทุจริตกี่โรงเรียนค่ะ มี 2 ตัวเลือกคือข้อ 1 18 โรงเรียนหรือว่าข้อ 2 19 โรงเรียนทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดการประชุมทำความเข้าใจถึงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิตปี 2557/2558 ครั้งที่ 1วันที่ 16 ตุลาคม 2557 ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี เกษตรอำเภอทุกอำเภอ เกษตรและสหกรณ์จังหวัด รวมถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เข้าร่วมประชุมเพื่อทำความเข้าใจถึงแนวทางการขับเคลื่อน การดำเนินงานตามมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิต ปี 2557/2558 ครั้งที่ 1 โดยมีนายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมโดยวาระการประชุมได้ทำความเข้าใจถึงการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2557/2558 การให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 15 ไร่ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2557/2558 และโครงการเชื่อมโยงเครือข่ายข้าวสาร สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ตลาดภายในและต่างประเทศเป็นต้น โดยเฉพาะในที่ประชุมได้เน้นถึงขั้นตอนในเรื่องของการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 15 ไร่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน ด้านนายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายดำเนินการอย่างโปร่งใสในโครงการต่างๆโดยเฉพาะการช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 15 ไร่ ซึ่งการดำเนินการขนาดนี้ค่ะทางสำนักงานเกษตรอำเภอต่างๆได้ออกใบรับรองเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วกว่า 83,000 ครัวเรือนจากทั้งสิ้นที่ขอขึ้นทะเบียนไว้ 202,000 ครัวเรือน ซึ่งการลงทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะมีไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอในขณะที่นางสาวสุวิมลอ่อนอิน ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าสำหรับมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 15 ไร่ที่จะเริ่มมีการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ทั่วประเทศนั้นทางธกส.ได้ทำความเข้าใจซักซ้อมแก่เจ้าหน้าที่แล้วเหลือเพียงแต่รับข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากเกษตรอำเภอเท่านั้นและพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับชาวนาซึ่งไม่น่าเกินสิ้นเดือนตุลาคมนี้โดยชาวนาสามารถนำเอาบัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีธกส.และใบรับรองเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไปยื่นขอรับเงินที่ธกส.ใกล้บ้าน
ทางด้านสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเดินหน้าตรวจสอบการสร้างสนามฟุตซอลในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2557 ที่โรงเรียนบ้านหนองฮีหนองแคน ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจโทธนงเพิ่มพูน ผู้อำนวยการกลุ่มปราบปรามการทุจริตในภาคที่ 1 นครราชสีมา เข้าตรวจสอบถามคณะครูและผู้อำนวยการโรงเรียนที่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบตรวจรับการก่อสร้างสนามฟุตซอลมูลค่า 2,494,000 บาท ซึ่งถูกกว่าราคากลางเพียง 6,000 บาท ซึ่งได้รับงบประมาณการก่อสร้างมาจากงบอุดหนุนสนับสนุนของสส.เมื่อปี 2555 การตรวจสอบของปปท.ได้เก็บตัวอย่างพื้นสนามที่ระบุ โดยใช้แผ่นพลาสติกโพลีพรอปไพรีนมีความหนาไม่น้อยกว่า 12 เซนติเมตร ใช้ต่อกันเป็นสนามกว้าง 22 เมตร ยาว 48 ขออภัยค่ะ ยาว 42 เมตร สามารถถอดประกอบและเคลื่อนย้ายสนามได้ รับเหมาก่อสร้างโดยบริษัท Intract and Row จำกัด เพื่อส่งให้สถาบันนิติวิทยาตรวจสอบวัตถุที่นำมาใช้เป็นไปตามสเปคของกรมพละศึกษา ได้กำหนดและระบุไว้ในสัญญาจ้างหรือไม่ พร้อมได้ทำการเจาะขอบสนามที่ทำเป็นคอนกรีต เพื่อวัดระดับความหนาให้เป็นไปตามสัญญาจ้างเหมาหรือไม่ โดยวันนี้มีเจ้าหน้าที่ทางปปท.จะทำการตรวจสอบและเก็บตัวอย่างวัสดุและดูการเสื่อมสภาพของสนามใน 6 โรงเรียน และทำการตรวจสอบให้ครบทั้ง 19 โรงเรียน เพื่อรวบรวมข้อมูลว่ามีการทุจริตการก่อสร้างสนามฟุตซอลจริงหรือไม่ พันตำรวจโทธนงเพิ่มพูนผู้อำนวยการกลุ่มปราบปรามการทุจริตในภาค 1 นครราชสีมาเปิดเผยว่าโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีทั้ง 5 เขตมีโรงเรียนที่ได้รับงบประมาณตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปี 2556 รวมทั้งหมด 19 โรงเรียน โดยได้รับงบประมาณก่อสร้างโรงเรียนละ 2.5 ล้านบาท และมีบริษัทเข้ายื่นซองประมูลก่อสร้าง 2 บริษัททำให้แต่ละโรงเรียนมีการก่อสร้างต่ำกว่าราคากลาง เฉลี่ยโรงเรียนละไม่เกิน 6,000 บาท จึงเก็บมาเป็นตัวอย่างวัสดุที่ใช้ปูเป็นพื้นสนามไปตรวจสอบมีมาตรฐานตรงตามสเปคที่วางไว้หรือไม่หากไม่ตรงก็ถือเข้าข่ายการทุจริตทันที แต่หากตรงสเปคก็จะมีการดูเรื่องของราคาเกินความเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งหลังจากเก็บตัวอย่างวัสดุทั้งหมดแล้ว ส่งไปตรวจสอบและจะทราบผลภายใน 2 สัปดาห์
ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานีเตรียมวางระบบขนส่งมวลชนทางรถรางนะคะในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อบริการพี่น้องประชาชน วันที่ 16 ตุลาคม 2557 เวลา 14 นาฬิกานายพรชัยโคสุรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและคณะผู้บริหารข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ประชุมหารือร่วมกับคณะผู้เชี่ยวชาญด้านระบบขนส่งมวลชนทางรถรางจากสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการวางระบบในการเตรียมจัดทำรถรางในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อบริการพี่น้องประชาชนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจเส้นทางหลังประชุมเสร็จค่ะคณะที่ประชุมได้ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางถนนชยางกูลเริ่มจากวงเวียนน้ำพุเชิงสะพานเสรีประชาธิปไตยไปถึงแยกวนารมทั้งนี้จะได้หาข้อสรุปเส้นทางในการวางระบบต่อไป
เพลิงไหม้ร้านขายของที่ระลึกภายในสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คาดว่าน่าจะไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ วันที่ 17 ตุลาคม 2557 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้ร้านขายของที่ระลึกภายในสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเวลาประมาณ 2:10 น.ที่ผ่านมาหลังร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิคำปานพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีรับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ภายในอาคารผู้โดยสารสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีเร่งเข้ารายงานพลตำรวจตรีธวัชชัยนิลานุช ผู้บังคับการภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมประสานรถดับเพลิงจากทางเทศบาลนครอุบลราชธานีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเข้าระงับเหตุครั้งนี้ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารผู้โดยสารสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณชั้น 2ขออภัยค่ะบริเวณ 2 ชั้นขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถดับเพลิง 6 คันกำลังระดมฉีดน้ำสกัดไฟที่ลุกไหม้ด้านร้านขายของที่ระลึกชั้นล่างประตูทางเข้าของตัวอาคารเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จากการตรวจสอบเบื้องต้นภายในจุดเกิดเหตุพบร้านขายผ้าไหมและร้านขายเทียนหอมได้รับความเสียหายทั้งหมด 5 ห้องเครื่องปรับอากาศ และเครื่องเอ็กซเรย์ได้รับความเสียหาย 1 เครื่องฝ้าเพดานเสียหายเกินครึ่งแต่ยังไม่พบยอดผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสาเหตุการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากสาเหตุใดต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ของการท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีอีกครั้งในช่วงเช้าของวันนี้รวมทั้งยังไม่สามารถประเมินยอดความเสียหายได้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ภายในท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าสำหรับเที่ยวบินที่จะมีการเข้าออกในช่วงของเช้ามีทั้งหมด 4 เที่ยวยังคงสามารถให้บริการได้ตามปกติและไม่มีการปิดสนามบินโดยเจ้าหน้าที่จะจัดพื้นที่โซนไว้ให้การบริการทางด้านประตูผู้โดยสารขาเข้าส่วนรายละเอียดของเหตุการณ์ไฟไหม้ต้องให้ผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอุบลราชธานีเป็นผู้ให้รายละเอียดอีกครั้ง
บรรดาผู้ประกอบการร้านค้าตลาดโต้รุ่งราชบุตรร่วมกันทำความสะอาดตลาดเพื่อให้ถูกสุขอนามัยและยังรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่ วันที่ 17 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาผู้ประกอบการร้านค้าที่ตลาดโต้รุ่งราชบุตรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกันทำความสะอาดบริเวณตลาดโต้รุ่งราชบุตรอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดำเนินการให้สอดคล้องกับโครงการอุบลเมืองสะอาดราชธานีอีสานต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ 2557 ที่จะถึงนี้ซึ่งทำให้ประชาชนที่มาใช้บริการได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยจากโรคต่างๆ ทำให้สภาพแวดล้อมในตลาดโต้รุ่งดีขึ้น โดยมีบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าที่ขายอาหารที่ตลาดโต้รุ่งจำนวนกว่า 50 ราย ได้ทำความสะอาดสถานที่ค้าขายเป็นประจำทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ โดยทำการล้างตลาดด้วยน้ำยาทำความสะอาด ปัดกวาดเศษอาหารที่มีไขมัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนน้ำล้างตลาดจากกองบรรเทาสาธารณภัย ที่นำรถน้ำมาทำการฉีดล้างให้สะอาดใหม่ขึ้น นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้กล่าวว่าการจัดทำตลาดสุขภาพที่ตลาดโต้รุ่งราชบุตรแห่งนี้ตนได้นำผู้จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จจำนวนกว่า 50 รายซึ่งเดินวางจำหน่ายสินค้าริมถนนราชบุตรทำให้การจราจรติดขัดตลอดสายและยังมีปัญหาสารตกค้างจากมลพิษที่มาจากควันท่อไอเสียรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาทำให้เกิดการปนเปื้อนในอาหารที่ประชาชนซื้อไปรับประทานจึงแก้ปัญหาด้วยการนำผู้จำหน่ายทั้งหมดออกจากริมถนนมาจำหน่ายอาหารในลานหลังศาลาประชาคมที่เป็นลานกว้างโล่งเนื้อที่ราว 200 ตารางวา เพื่อลดปัญหาการติดขัดของการจราจรในถนนดังกล่าวและปัญหาสารปนเปื้อนในอาหารให้ผู้ที่ซื้ออาหารไปรับประทานได้รับประโยชน์จากสารอาหารอย่างเต็มที่ทั้งนี้ตลาดโต้รุ่งราชบุตรแห่งนี้ค่ะสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีนำไปเป็นตัวอย่างใช้แก้ปัญหาตลาดโต้รุ่งในจุดอื่นที่ยังมีอยู่หลายแห่งเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าอยู่กับชุมชนอย่างมีความสุขและประชาชนผู้ซื้ออาหารไปรับประทานได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการจัดระเบียบการจำหน่ายอาหารตามริมถนน
ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ค่ะได้จัดการอบรมเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของครูและเจ้าหน้าที่ธุรการภายในโรงเรียนค่ะ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงเรียนบ้านสวนขออภัยค่ะที่โรงแรมบ้านสวนคุณตารีสอร์ทแอนด์กอล์ฟอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีดร.ถาวร คูณนิรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เป็นประธานพิธีเปิดการบรรยายพิเศษการอบรมเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงเรียนตามโครงการคืนครูให้นักเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เพื่อเสริมสร้างศักยภาพสมรรถภาพ และสมรรถนะการสร้างเครือข่ายประสานงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทักษะในการปฏิบัติงานสามารถช่วยในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ ของหน่วยงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นสำหรับการฝึกอบรมพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานมีเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงเรียนผู้เข้าร่วมรับการอบรมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวน 46 ราย โดยมีนายประยูรบุญตะนายผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและผู้ประสานงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานการอบรมในครั้งนี้ค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเตือนประชาชนระมัดระวังการสวมเสื้อผ้ากันหนาวมือสอง นายแพทย์สุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้ประชาชนต้องหาซื้อเสื้อกันหนาวมาสวมใส่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายทั้งนี้เสื้อผ้ามือสองเป็นที่นิยมของคนไทยมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนื่องจากบางตัวเป็นสินค้าแบรนด์เนมมีคุณภาพแต่ผ่านการใช้งานแล้วนำมาจากประเทศต่างๆทั้งแถบยุโรปและเอเชียทำให้มีราคาถูกเหมาะกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่ประชาชนต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดพอเพียงแต่เนื่องจากเสื้อผ้าดังกล่าวมาจากหลายประเทศและจากแหล่งที่เราไม่รู้จักเจ้าของเสื้อผ้านั้นป่วยเป็นโรคผิวหนังหรือโรคอันตรายอื่นๆหรือไม่รวมทั้งอาจมีสิ่งสกปรกมากับเสื้อทั้งความชื้นเชื้อราและเชื้อโรคอันตรายที่ไม่คาดคิดปะปนอยู่และในขณะขนส่งที่ต้องอัดรวมกันมาเป็นกระสอบใหญ่เมื่อนำมาวางขายจึงเป็นเพียงสินค้ายี่ห้อหรูแต่ไม่รู้ถึงภัยที่แฝงมากับเสื้อผ้ามือสองแม้ว่าที่ผ่านมายังไม่มีกรณีร้องเรียนจากผู้บริโภค เพื่อเป็นการไม่ประมาทค่ะจึงควรนำเสื้อผ้ามือสองมาทำความสะอาดก่อนใช้ขอให้ประชาชนสวมใส่เสื้อผ้าให้ความอบอุ่นร่างกายให้เพียงพอผู้ที่นิยมเครื่องกันหนาวมือสองเช่นเสื้อผ้าอาจจะมีความเสี่ยงติดเชื้อที่มากับเสื้อผ้ามือสองทั้งจากเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราที่อาจจะทำให้เกิดโรคกลากเกลื้อนค่ะ
นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์และการเทคโนโลยีการยาง คณะวิทยาศาสตร์ ผ่านการคัดเลือก1ใน 40 ของโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ 9 ของ SCB ค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการยาง ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ส่งเสนอโครงการ การเคลือบสระน้ำเลี้ยงปลาด้วยน้ำยางธรรมชาติ เข้าร่วมการประกวดโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ 9 ของ SCB และได้มีการพิจารณาจากธนาคารไทยพาณิชย์ให้ผ่านการคัดเลือก 1 ใน 40 ทีม จากผู้ส่งโครงการมากกว่า 465 ทีมจากสถาบันอุดมศึกษา 108 สถาบันทั่วประเทศ ทีมที่ผ่านการเข้ารอบคัดเลือกรอบที่ 2 จำนวน 40 ทีม ตัวแทนนักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการจะเข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่าย การจัดการโครงงานสู่เป้าหมาย และการทำงานกับชุมชน ที่โรงแรมเดอะเกรทอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ระหว่างวันที่ 22-25 ตุลาคม 2557 และนำเสนอโครงงานต่อคณะกรรมการ เพื่อคัดเลือกให้เหลือ 20 ทีม เข้าสู่การแข่งขันรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ณ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ระหว่างวันที่ 12-14 พฤศจิกายน 2557 และทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบที่ 3 จะได้รับงบประมาณทีมละ 75,000 บาท เพื่อไปดำเนินงานตามโครงการตามที่เสนอไว้ต่อไป สำหรับโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้เป็นหนึ่งในโครงการหลักทางด้านการพัฒนาเยาวชนที่ธนาคารไทยพาณิชย์จัดขึ้นในโอกาสดำเนินธุรกิจมาครบ 100 ปี เป็นเวทีให้เยาวชนทุกระดับการศึกษาได้แสดงศักยภาพ เพิ่มพูนทักษะความรู้ แสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์ รู้จักทำงานเป็นทีม และปลูกฝังให้เกิดจิตอาสา ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม คุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อม และสามารถบูรณาการการเรียนรู้ และประสบการณ์จากการเข้าร่วมโครงการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานจริง
ช่วงนี้มาติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 150 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 150 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 150 บาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ 80 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 90 บาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 85 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 120 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 115 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 100 บาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 40 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 40 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 65 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 45 บาทค่ะ
มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2557 ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 22 องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:38 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:49 น.ค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกำหนดจัดพิธีฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2555 2556 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ตุลาคม 2557 ให้แก่ดุษฎีบัณฑิตจำนวน 13 คน มหาบัณฑิตจำนวน 200 คน และบัณฑิตจำนวน 1,679 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 1,898 คน โดยจะมีพิธีซ้อมใหญ่ในวันที่ 19 ตุลาคม 2557 ณ หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีจัดการประกวดลีโอโปงลางลำซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทย 2557 รอบคัดเลือกเขต 1 ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 ตุลาคม 2557 เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาที่บริเวณลานหน้าศูนย์การค้า โดยจะมีรอบตัดสินในวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2557 พบกับการแสดงชุดพิเศษจากคุณบานเย็นรากแก่น และคุณแคนดี้รากแก่น พร้อมกับโชว์สุดพิเศษตลอดการจัดงาน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานี ประกาศสำรองน้ำใช้ เนื่องจากเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบระบายน้ำบริเวณถนนอุปริสารทางเข้าสนามบิน ซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุท่อประปาแตกชำรุด และอาจส่งผลกระทบในพื้นที่ต่อไปนี้ ถนนอุปริสารด้านทิศเหนือ จากแยกทางเข้าสนามบิน ถึงแยกตัดถนนภาษีเจริญ ถนนเทพโยธีทางเข้าสนามบินถนนพลแพนจากแยกตัดถนนอุปริสารถึงรั้วสนามบิน ถนนบุรพาในจากแยกตัดถนนอุปริสารถึงรั้วสนามบิน ถนนภาษีเจริญจากแยกตัดถนนอุปริสารถึงหลังโรงเรียนปทุมวิทยากร เพื่อเป็นการเตรียมการจึงขอให้ผู้ใช้น้ำในพื้นที่ดังกล่าว เตรียมภาชนะเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงเวลาดังกล่าว
มาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันนะคะกับคำถามที่ได้ถามไปว่าพตช.ค่ะตรวจสอบโครงการสร้างสนามฟุตซอลในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีสอบพบการทุจริตกี่โรงเรียนค่ะคำตอบคือทั้งหมด 19 โรงเรียนนะคะและสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ ต้องการเงินลงทุนหมุนเงินไม่คล่องต้องไปที่งาน Thailand Smart Money 24-26 ตุลาคมนี้ที่ชั้น 1 เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะและสามารถติดตามข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้นะคะที่ www.guideubon.com รวมไปถึงติดตามข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ค่ะที่ 2 ช่องทางนะคะคือ www.hakubon.com และ www.facebook/rtvubon ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ